สิมาแนะนำการเป่าแคน อ่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นก๊อกที่สองหรือเป็น อี พี ที่สองนะพี่น้อง อี พี หนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้วเนาะ อี พี หนึ่งก็คือ การเป่าแคนทั้งเต้ยแบบง่าย คือเต้ย อ่าเต้ยโขงนะพี่น้องเนาะเต้ยโขงจบแล้วเฮาก็มาต่อด้วยกลุ่มมันมีอีกกลุ่มหนึ่งมันอยู่ในอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นเพิ่นเอิ้นว่า pattern pattern ที่สองก็เป็น เต้ยพม่าเนาะ เต้ยแบบง่ายแบบจื่อง่ายๆแบบโน้ตลัดบ่าวอีสานสิสอนแบบโน้ตลัดเนาะพี่น้องครับผม อ่ะเตรียมพี่น้องเตรียม เอากระดาษมาจด มาจดตัวโน้ตไว้อ่ะนะครับผม มันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่โตเนาะพี่น้องมีอยู่สิบสี่โตเนาะ อ่ามาเข้าในคอร์สที่หนึ่งนะครับการเป่า แคนเต้ยพม่าอ่ะลองฟังซะก่อนฟังแล้วเราจังมาจดนะพี่น้องเนาะ นี่คือคอร์ดที่หนึ่งเด้เอาเป็นคอร์ดเป็นวรรคเป็นวรรคไปเนาะนี่บ่หลายตัวซ้ำซ้ำนี่แหละเนาะ เนี่ยเนาะเอาเตรียมจดจดตัวโน้ตนะพี่น้องเนาะ <coughs> ลา ที ลา ที ลา ซอน ลา ซอน ที ลา ซอน มี เร มี อ่ะเบิดละเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะไล่อีกทีหนึ่ง ลา ที ลา ที ลา ซอน ลา ซอน ที ลา ซอน มี เร มี นะครับอ้าว เตรียมเป่าบัดนี้เนาะเอาแค้นขึ้นมา <laughs> อ่ะเป่าเป่าไปน้ำเบาอีสานอ้าวหนึ่งสองสาม อืม เนี่ย ลาทีลาทีลาซอน ลาซอนทีลา ซอนมีเรมี พอท่านบ่ เอาเอาไหมหนึ่งสองสาม ลา ที ลาที ลาซอน ลาซอนทีลา ซอนมี เรมีเอาซาซาเป็นตัวเป็นตัวไปเนาะเป่าไปตามตัวเอาพี่น้องเอาลองเบิ่ง เอาอีก เนี่ยง่ายๆเนาะเอาลองเป่าไหมอ้าวหนึ่งสองสาม ลาทีลาทีลาซอน ลาซอนทีลาซอนมีเรมี ง่ายๆนะครับผม เอาซาซาไปทีละตัวทีละตัว แล้วก็จังว่าไว้อันนี้เป็นคอร์ดที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งนะพี่น้องเป็นวรรคที่หนึ่งคอร์ดที่หนึ่งวรรคที่หนึ่ง อ่ะจำไว้ได้กันแล้วกันเนาะเขียนไว้แล้วตัวเป็นหมอเนาะอ่าตัวลูกเลยลูกชนลูกอ่อนยังเข้าจังหวะกันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ได้พื้นฐานซะก่อนนะพี่น้อง อ่าลองลองทวนอีกทีหนึ่ง ตาดาตาดาตาแด ตาแดตาแดตาแดแดแด ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเรมี จบ จบไอคอร์ดหนึ่ง <laughs> เนาะเอาต่อไปเป็นวรรคที่สองคอร์ดที่สองแผ่นที่สองเนาะเอาเตรียมเตรียมกระดาษขึ้นมาจดจดตัวโน้ตไปซะก่อนครับพี่น้องครับผม เอาแผ่นที่สองแผ่นที่สอง แผ่นที่สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมีอยู่สิบสามตัวนะพี่น้องเอาเขียน มี ซอน ลา ซอน มี เร โด ลา โด เร มี เร โด อ่ะเรียบร้อยเนาะ อ่ะเรียบร้อยบัดเฮาก็มาเป่าเป็นแคน มาเป่าเป็นแคนเนาะ อ่ะเป่าเป็นแคนพี่น้อง หลักที่สองเมื่อกี้ แต่แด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 แต่แต่เมื่อกี้เนาะตัวที่สองบัดนี้ เนี่ย เนี่ย มีซอนลาซอนมีเร โดลาโดเรมีเรโด มีซอนลาซอนมีเร โดลาโดมีอ่ะเรมีเรโดจะกลับหลัง มีซอนลาซอนมีเร โดลาโดเรมีเรโด เนี่ยง่ายๆเนาะเป่าซาๆสักก่อนก็ได้อย่าเอาไว้เนาะเอาวรรคที่สองนี่ เอาไปสี่ก่อนก็ได้เนาะบ่ทันเป็นจังว่าแต่ว่าที่จริงอยากให้มันเป็นทัมมิ่งไปนะมันจะง่ายเนาะ และตาตาดาตาดา ตาดาตาดาตาดาตา นี่คือคอร์ดที่สองนะครับผมอ่าเป่าลงไปลงมาลงมาไปให้มันได้จำแล้วก็ จังต่อนะครับนี่คือเป็น อาเต้ยพม่าข้อที่สองต่อไปเป็นข้อที่สามนะพี่น้องอ้าวข้อที่สามพ่อสังเขปพ่อสังเขปอ้าว เตรียมอ่าปากกาจด <laughs> จดตัวโน้ต ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะอ้าวตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีอยู่สิบเอ็ดตัวคือกันเนาะพี่น้องครับผม อ้าวจด ลา โด เร มี ลา ซอน มี เร มี โด เรนี่อ่ะมันสิว่าไปจังไดบัดเราลองฟังมึง หักกระทวนใบสองมาใบสองมันสิว่าเนาะ แต่แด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 แต่แต่แดแต่แดอันนี้ใบที่สองใบที่สามมันก็ว่าได้บัดนี้ นี่ใบที่สาม ลาโด เรมี ลาซอนมีเรมีโดเร ทันบ่อ้าวเป่า ลาโด เรมี ลาลาสูงซอนมี เรมี โดเร ไอเอก ลาโด เรมีลาซอนมีเรมีโดเร แต่แด แต่แด แต่แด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 เนาะอ้าว นี่เป็นคอร์ดที่สามใบที่สามนะครับอ่ะเขียนไว้เรียบร้อยเป่าไว้แล้วเนาะต่อไปเป็นคอร์ดที่สี่หรือว่าใบที่สี่อ่ะเตรียม <laughs> นี่เอาแบบละเอียดได้พี่น้องแบบละเอียดเนาะอ่ะเตรียมเตรียมจดตัวโน้ตไปก่อนนะครับผมตัวมีเท่าไหร่ใบสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบเอ็ดโตคือกันเนาะพี่น้องครับผมเอาจดซะก่อนจังมาจังมาท่องลาวเป่าเนาะลา เร ลา ที ซอน ลา ที เร โด ที ลา <laughs> เอามันสิว่าไปยังไงอ่าพี่น้องลองเป่าเบิ่งเป่าไปตามตัวใดบ่อ่ะขันบ่ได้ก็มาฟังเนาะบัดนี้มันเป็นมันเป็นพยางค์สุดท้ายเนาะมันเป็นวรรคสุดท้ายเฮาก็ต้องขึ้นสูงเด้ขึ้นมันขึ้นล่ามันขึ้นล่ามันขึ้นต้องขึ้นล่าสูงเนาะนี่นี่ล่าสูงนี่ล่าต่ำเนาะนี่เอาไหมเนี่ยลาเลลาทีซอนลาทีเรโดทีลาอ่ะลาเรลาทีซอนลาทีเรโดทีลาแต่แดแต่แดแต่แดแดแต่แดแดแดแต่แดแต่แดแต่แดแดแต่แดแต่แดจบพอดี <coughs> เนาะนี่แบบง่ายแบบลัดเพิ่นว่าเนาะก็คือจังเว้าไว้แล้วเนาะคันเฮาอยากรู้จักอ่าลูกแค้นว่ามันลูกโลลูกโดลูกเล่ลูกมีลูกซ่อนอยู่นะลูกฟ้าอยู่ซื้อสติกเกอร์มาติดสติกเกอร์มันจะมีอันอ่าตัวอังกฤษหรือว่าเป็นเป็นอันนี้ล่ะเป็นพยะเป็นหยังเพิ่นเอิ้นพยัญชนะสิบสี่ตัวมาติดเนาะโดเรมีฟาซอนหรือสิเอาอันติดคู่กันก็ได้ติดเป็นเป็นอ่าเป็นตัวสากลตัวสากลคือจังอ่าโน้ตนี่อ่าสมมุติว่าลาที่มันถึงหยังลากับลากับ A อยู่ด้วยกันนะพี่น้องลาแล้วก็ A เนาะแล้วก็บาดนี้ก็ยังก็ว่าไปไล่ถ้าต้องเป่าแค้นเทียบใส่เด้ไล่ลูกใส่กับจูเนอร์เนาะเฮาก็เอามาติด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 ไว้แต่ละข้างไล่เบิ่งนะพี่น้องมันสิฮู้ง่ายที่สุดบัดนี้เวลาเฮาเป่าว่ามันมันสิไปลามันอยู่ไสอ่าซ่อนมันอยู่ข้างใดนี่เฮาเบิ่งในแค้นเฮาคอยเป่าไปตามโน้ตที่บ่าวอีสานเขียนให้เฮาจดไว้เป็นเร็วพี่น้องเป็นแน่นอนเนาะบ่ต้องห่วงว่าเรื่องบ่เป็นเป็นนะครับผมเฮาจดไว้เฮาก็เบิ่งเฮาก็คอยเป่าไล่ไปเนาะอืมคือเป็นเต้ยพม่าเต้ยของนี่หยังต่างๆกันแล้วแต่เนาะก็ในลักษณะเดียวกันนะครับผมอ่าบัดนี้มาลองลองทวนลองทวนตั้งแต่ใบที่แรกบัดนี้เนาะใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ลองเบิ่งอ่ะเป็นเต้ยพม่าเนาะอ่ะที่แรกเฮาก็ขึ้นเป็นเป็นหัวมันมาซะก่อนก็ได้พี่น้อง เนี่ยง่ายๆเนาะตามนี่เขาก็เป่าไปตามแบบมาคันมันบ่ทันเขาก็เป่าช้าๆช้าๆช้าๆไปพอแต่มันชินมันหยังเขาก็มาห้อยใส่กันเอามาห้อยตั้งแต่เตยเตยโขงผลมาห้อยใส่เตยพม่ามาใส่ลบไปลบมาลบไปมันก็ยาวออกมานี่เนาะ จากนั้นการลูกเล่นลูกหยังเขาจังว่ากันอีกทีนึงให้มันได้พื้นฐานซะก่อนนะครับนี่คือการเต้ยเนาะเต้ยแบบง่ายนะพี่น้องเต้ยแบบง่ายๆเนาะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับของแคน A minor นะมันจะง่ายขึ้นนะครับผมอ้าวมื้อนี้ก็ เล็กๆน้อยๆมาบอกมาแนะนำเนาะพี่น้องครับผมให้ อย่าสิเอาหลายอย่าสิเอายาวเอาซ้ำนี่มันสิจำบ่ได้เนาะอันนี้เป็น อี พี ที่สองคือเต้ยพม่า มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเต้ยโขงนะครับนี่เป็นเป็นการเต้ยง่ายๆบอกง่ายๆเนาะครับก็หวังว่า อ่าแฟนๆหรือว่าอ่าเราบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้สิเป็นหมอเนาะก็คงสิเข้าใจอยู่ดอกบ่เข้าใจก็จังคอยว่ากันเอง เนาะหรือว่ามีหยังมากะคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในทางช่อง YouTube บ่าวอีสานพินแคนหรือว่าทางอ่า BM บุญมี Studio Official หรือว่าทางกำไฟ อ่า Creator เนาะบ่าวอีสานเซเวิร์นหรือว่าทางแฟนเพจ Facebook กะห้องบันทึกเสียง เอส บี เอ็ม Studio นะพี่น้องครับผมอ้าวขอบคุณที่เพิ่นสนมกสนใจเนาะมื้อนี้มาแบ่งปันเพิ่นเอิ้งมาแบ่งปันมาต่อเติมเสริมทรงเพิ่มต่อยอดว่าซั่นว่าเนาะอนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานการเป่าแคนครับพี่น้องเฮาเอาท้ายรายการก็ขอให้แฟนรายการหรือว่า อ่าเราบรรดาอ่าว่าที่เนาะว่าที่หมอแคนให้เป็นเร็วๆเพิ่นว่าเนาะให้ขึ้นใจเพิ่นว่าอยู่ที่ความพยายามเนาะและก็ใจมักนะพี่น้องเป็นแน่นอนครับผมอ้าวให้อยู่ดีแม่งสุขสุขคนจังพ้อกันใน อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้ในสนุกกันกันแล้วกันครับสวัสดีครับ